สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by 3สเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลลีกใหญ่อย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแอสตันวิลล่ากับฟูแล่มเอเวอร์ตันกับอิปสวิชทาวน์เลสเตอร์ซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตันและอาร์เซนอลกับบอร์นมัธต่อด้วยกัลโช่เซเรียอาอิตาลีคู่ระหว่างเลเช่กับนาโปลีและอินเตอร์มิลานกับเวโรนาลาลิกาสเปนคู่ระหว่างเรอัลบายาโดลิดกับบาร์เซโลนาและบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างแอร์เบไลป์ซิกกับบาเยิร์นมิวนิกและนี่คือทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม @33up กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตครับ และที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวัน ตัวเน้นตัววี ชุดโครงการ by 3สเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆ รออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิ กระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบู และเสื้อฟุตบอลสวยๆ มาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับ เพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ @33up เข้าไปที่แอปสีเขียวครับ แล้วไปที่เพิ่มเพื่อน ใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย 33 up นะครับ หรือว่า 33UP ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม 3 สเต็ปเทพกันได้เลยครับเริ่มกันที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา 1 ทุ่มครึ่งครับ เกมระหว่างแอสตันวิลล่ากับฟูลแลมด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอสตันวิลล่าต่อครึ่งควบลูก ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับ เป็นแอสตันวิลล่าครับที่เอาชนะไปได้ทั้ง 5 นัด ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้คริสตัลพาเลซ 0-3 แพ้แมนซิตี้ 1-2 ชนะนิวคาสเซิล 4-1 ชนะปารีสแซงต์แชร์แมน 3-2 และชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-0 สิงห์ผยองแพ้ 2 เกมหลังติดต่อกันตกรอบรอง FA คัพส่วนในลีกหล่นมาอยู่อันดับที่ 7 ห่างพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีก 3 คะแนน ขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก 4 นัดสุดท้าย ข่าวร้ายจากเกมล่าสุดก็คือมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าที่ยืมตัวมาจากแมนยูไนเต็ดมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังคาดว่าจะพักยาวจนจบฤดูกาลกุนซืออูไนเอมิรีเตรียมจัดชุดเก่งหน้าเป้าโอลิวัตกินยึดตัวจริงแบบเดี่ยวๆตัวรุกเป็นมอร์แกนโรเจอร์ มาโกอาเซนซิโอ และจอห์นแม็กจิน ขณะที่เลออนไบลี่ ดอนนี่มาเลน และจาคอบเมอร์ฟี่ก็พร้อมสอดแทรกฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของฟูแลมชนะ 2 แพ้ 3 โดยชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 แพ้เชลซี 1-2 แพ้บอร์นมัธ 0-1 ชนะลิเวอร์พูล 3-2 และแพ้อาร์เซนอล 1-2 เจ้าสัวน้อยแซงชนะเซาท์แฮมป์ตันแบบฮือจับ 2-1 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยประตูชัยนาทีสุดท้าย ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 8 ห่างไปที่ยุโรป 9 คะแนนเท่าเดิมครับ สภาพทีมยังขาดลีดเนลสันกองกลางที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ส่วนโรดิโกมูนิสกองหน้าบราซิเลียน และแอนโทนีโรเบอร์สันแบ็กซ้ายเจ็บเอ็นร้อยหวายและหัวเข่าตามลำดับต้องเช็คความฟิตแต่ทีมก็จะได้เอมิลสมิธโรหายเจ็บกลับมาเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดกุนซือมาโคซิวาเตรียมยึดมา 4-3-3 เหมือนเกมที่ผ่านมาหน้าเป้าราอูฮิมิเนสยึดตำแหน่งริมเส้นขนาบข้างด้วยแฮร์รี่วิลสันและวิลเลียนแดนกลางส่งอันเดียเปเรล่าซานเดอร์เบอร์เก้และอเล็กอีโวบีทำงานด้วยกันทัศนะวิลล่าช็อตไป2นัดติดต่อกันแต่เกมนี้กลับมาเฝ้ารังซึ่งเป็นจุดแข็งอยู่แล้วแม้จะขาดแบรดฟอร์ดแต่ขุมกำลังที่มีเหลือกินเหลือใช้ขณะที่ฟูลแลมสู้บอลดีแต่ขาดความสม่ำเสมอและความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายดูแล้ววิลล่าคมกว่าหน้าบทชนะยิ่งขาด2ตุ่มได้ฟันธงต่อแอสตันวิลล่ากระทุ้ง 3-1 โดยในเกมฟาดแข้งระหว่างแอสตันวิลล่ากับฟูลแลมเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @33up อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทคู่ที่2นะครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา 3 ทุ่มเกมระหว่างเอเวอร์ตันกับอิปสวิชทาวน์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เอเวอร์ตันต่อ 1 ลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดครับเป็นอิปสวิชทาวน์ครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งเอเวอร์ตันเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้เชลซี 0-1 แพ้แมนซิตี้ 0-2 ชนะฟอเรสต์ 1-0 เสมออาร์เซนอล 1-1 และแพ้ลิเวอร์พูล 0-1 ท็อฟฟี่สีน้ำเงินแพ้ 3 จาก 5 เกมลีกหลังสุดซึ่งในการเจอกับคู่แข่งบิ๊กซิกยังอยู่อันดับที่ 15 แบบสบายๆ สภาพทีมจะขาดเจมส์ทาคอฟสกี้เซนเตอร์พันโหดที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังโอเรลมองกาล่าและเยสเปอร์ลินสตอมที่บาดเจ็บทั้งหมดส่วนโดมินิกคันเวิร์ดเลวินศูนย์หน้าตัวเก่งฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังต้องเช็คความฟิตกุนซือจอมเก่าเดวิดมอยเตรียมจัดชุดแกร่งลงสนามหน้าเป้าเบโต้แย่งตัวจริงกับอเลฮันโดโบรฮาโดยมีอิลิมาน NDI อับดุลไลดูคูเล่และแจ็คฮิริสันปั้นเกมสนับสนุนส่วนหลังบ้านแจ็คโอไบอันพร้อมจับคู่กับจาแรดแบนเวดเซนเตอร์ดาวรุ่งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเอฟสวิตทาวน์ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้นิวคาสเซิล 0-3 แพ้อาร์เซนอล 0-4 เสมอเชลซี 2-2 แพ้วูลแฮมป์ตัน 1-2 และชนะบอร์นมัธ 2-1 ม้าขาวกลายเป็นทีมล่าสุดที่ตกชั้นสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพหลังพ่ายต่อนิวคาสเซิล 0-3 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสภาพทีมมีปัญหาเยอะจะขาดทั้งลิฟเดวิดแบ็กซ้ายที่ติดโทษแบนนัดที่ 2 จาก 3 นัดและเบนจามินจอห์นสันปีกขวาที่โดนใบเหลืองแดงสัปดาห์ที่แล้วส่วนนาธานบอสเฮดเวสเบิร์นอาริเยเนตมูเลสซิกโดซี่เอ็กเบเน่คันวินฟิลิปเจเดนฟิโลจีนและเซมมี่ซิโมดิกรวมถึงคอนเนอร์ทาวเซนชวนลงสนามทั้งหมดขณะที่เอ็กเซลตุนเซเบ้ต้องเช็คความฟิตกุนซือเคียแรนแมคเคียนาเตรียมส่งเลียมดีแลบสู่หน้าฟอร์มฮอตลงลากตะข่ายโดยมีฮูริโอเอ็นซีโซสวมบทเพลย์เมเกอร์อยู่ข้างหลังทัศนะทอฟฟี่แพ้ 2 เกมหลังสุดก็จริงแต่โดยรวมยังแข็งแกร่งกว่าเล่นในบ้านพร้อมจัดหนักเพื่อแฟนบอลในกูดิสันปาร์คขณะที่ม้าขาวไม่มีทรงเลยอ่อนทั้งเกมรุกและเกมรับเสียประตูกันง่ายมากดูแล้วลุ้นเอเวอร์ตันยิงขาด2เม็ดไม่ยากครับเกมนี้ฟันธงต่อเอเวอร์ตันขย่ำ 2-0 คู่ที่ 3 นะครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา 3 ทุ่มเกมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตันด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เลสเตอร์ซิตี้ต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเลสเตอร์ซิตี้ครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนเซาแธมป์ตันเอาชนะไปได้ 2 ครั้ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้เสมอ 1 แพ้ 4 โดยแพ้วูลแฮมป์ตัน 0-3 แพ้ลิเวอร์พูล 0-1 เสมอไบรตัน 2-2 แพ้นิวคาสเซิล 0-3 และแพ้แมนซิตี้ 0-2 จิ้งจอกสีน้ำเงินรองบ๊วยและตกชั้นสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพตั้งแต่ 2 สัปดาห์ก่อนแล้ว 20 เกมลีกหลังสุดได้แค่ 5 แต้ม สภาพทีมมีปัญหาเพิ่มตัวรุกอย่างสเตฟี่มาวิดีดีปีกซ้ายเจ็บกล้ามเนื้อสลงสนามเช่นเดียวกันกับอับดุลฟาตาโวตัวริมเส้นเจ็บหัวเข่าพักยาวจนจบฤดูกาลขณะที่ฟากุนโดโบนานอตเต้ตัวรุกอาร์เจนไตน์บ๊อบบี้เดกอโดบาริสปีกและลิคาโดเปเรราแบ็คขวาต้องเช็คความฟิตทีมมีลุ้นได้ตัวแฮร์รี่ชูต้าหายเจ็บกลับมากุนซือรุดฟานิตรอยเตรียมส่งจิมมี่วาร์ดี้ตำนานสโมสรวัย 38 ปีและเตรียมอำลาทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ลงล่าตาข่ายโดยมีบิลัสเอลคาโนสเป็นตัวหลักในการปั้นเกม ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเซาแธมป์ตันเสมอ 2 แพ้ 3 โดยแพ้ฟูแล่ม 1-2 เสมอเวสต์แฮม 1-1 แพ้แอสตันวิลล่า 0-3 แพ้สเปอร์ 1-3 และเสมอคริสตัลพาเลซ 1-1 นักบุญทีมแรกที่ตกชั้นสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพเกมล่าสุดแพ้ฟูแล่มทำให้มีแค่ 10 แต้มซุ่มเสี่ยงเป็นทีมที่เก็บแต้มได้น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสภาพทีมจะขาดพอโอโนชูหอกร่างโยมที่เจ็บข้อเท้ารวมถึงกาวิน บาซูนู อันเบิร์ต โกรนเบกและชาลีเทเลอร์ที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือชั่วคราวชาวสกอตแลนด์ไซมอนรัตเลือกใช้ระบบ 3-4-3 เช่นเดิมแดน่าอาจจะใช้รอสจวตเหมือนนัดที่ผ่านมาขณะที่มัสเตอุสเซนันเดสและคามาลซูเลมานาปั้นเกมสนับสนุนทัศนะ2ทีมน้องใหม่ที่กอดคอไปไหนไปการฤดูกาลหน้ากลับไปนับหนึ่งในแชมเปี้ยนชิพเลสเตอร์มีปัญหาขุมกำลังโดยเฉพาะแนวรุกขณะที่เซาแธมป์ตันส่งบอลตุ๊บปัดตุ๊บเป๋เทียบกันแล้วจิ้งจอกสีน้ำเงินยังดูเหนือกว่าและยังได้เล่นในบ้านหน้ามีทีเด็ดเบียดชนะฟันธงต่อเลสเตอร์ซิตี้เฉือน 2-1 คู่ที่ 4 นะครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา 5 ทุ่มครึ่งเกมระหว่างอาร์เซนอลพบกับบอร์นมัธด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อาร์เซนอลต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นอาร์เซนอลครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งบอร์นมัธเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมง 0-1 เสมอคริสตัลพาเลซ 2-2 ชนะอิปสวิชทาวน์ 4-0 ชนะเรอัลมาดริด 2-1 และเสมอเบรนท์ฟอร์ด 1-1 ปืนใหญ่เพิ่งแพ้เปแอสเช 0-1 ในรอบตัดเชือกยกแรกศึกแชมเปี้ยนลีกและมีเกมตัดสินยกที่ 2 รออยู่ที่กรุงปารีสวันพุธหน้าในลีกยึดรองจ่าฝูงห่างอันดับ 3 อยู่ 5 คะแนน สภาพทีมยังขาดจอร์จินโยกองกลางตัวเก่าที่เจ็บหน้าแข้งช่วยลงสนามต่อจากเรากองหลังอย่างกาเบรียลมากันเยสลิคาโดคาลาฟิออรี่และทาคิฮิโร่โตมิยสึส่วนแนวรุกไม่มีไคฮาแวร์ตและกาเบรียลเชซุสแต่ข่าวดีก็คือเบนไวท์และมิเกลเมริโนหายเจ็บกลับมาลงสนามได้ทั้งคู่กุนซือมิเกลอาเตต้าเตรียม rotation ในลีกและเก็บตัวหลักเอาไว้ลุยในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่กลุ่มปารีสตัวเก่งอย่างบุคโยซาก้าโทมัสปาเต้ที่พ้นโทษแบนในทั่วยุโรปอาจได้พักในเกมนี้ขณะที่กลุ่มสำรองอย่างเบนไวท์โอเลซานเดอร์ซิเซนโกราฮิมสเตอร์ลิงและเลอันโดทอสซามีโอกาสลงสนามฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบอร์นมัธชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยเสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 ชนะฟูแล่ม 1-0 เสมอเวสต์แฮม 2-2 แพ้อิปสวิชทาวน์ 1-2 และแพ้แมนซิตี้ 1-2 บอร์นมัธโดนแมนยูไนเต็ดตีเสมอ 1-1 นาทีสุดท้ายสัปดาห์ที่แล้วทำให้ชนะแค่นัดเดียวจาก 9 เกมลีกหลังสุดหล่นมาอยู่อันดับที่ 10 ห่างพื้นที่ยุโรป 10 คะแนน แนวรุกช่วยใช้งานเอวานิสานศูนย์หน้าบราซิเลียนที่ติดโทษแบนหลังโดนใบแดงไล่ออกในสัปดาห์ที่ผ่านมาชวดลงเล่นเช่นเดียวกับไรอันคริสตี้กองกลางที่เจ็บโคนขาหนีบเอเนสอูนาวกองหน้าที่เจ็บหัวเข่าและหลุยส์ซินิเตรามิดฟิลด์ตัวรุกที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังอันโดนีอิลาโอลากุนซือชาวสเปนเตรียมส่งดังโกวัสตาร่าประจำการหน้าเป้าตัวรุกจัสตินไคเวิร์ดกับอองตวนเซเมโยเป็นตัวหลักอีกตำแหน่งน่าจะเป็นโอกาสของมาคัสทาเวเนียทัศนะเกมนี้ดูไม่เน้นทั้งคู่อาร์เซนอลได้เล่นในบ้านแต่ก็น่าจะแค่ประคองตัวครับเพื่อที่จะไปเน้นในแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นหลักขณะที่บอร์นมัธอยู่กลางตารางไม่มีลุ้นอะไรแล้วแต่สู้บอลที่จัดไม่เบาดูแล้วสูสีมีโอกาสแบ่งแต้มมากที่สุดฟันธงรองบอร์นมัธยันเจ้า 1-1 คู่ที่ 5 เกมกันโชซีไออิตาลีในเวลา 5 ทุ่มครับเกมระหว่างเลเช่กับนาโปลีด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้นาโปลีต่อ 1 ลูกผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นนาโปลีที่ชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเลเช่เสมอ 2 แพ้ 3 โดยเสมออตาลันตา 1-1 แพ้โคโม่ 0-3 แพ้ยูเวนตุส 1-2 เสมอเวเนเซีย 1-1 และแพ้โรม่า 0-1 เลเช่ได้แต้มจากผลเสมออตาลันตา 1-1 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ไม่ชนะในลีก11 เกมติดต่อกันอยู่อันดับที่ 17 เหนือโซนตกชั้น 2 คะแนนสภาพทีมยังขาดเตเต้โมเรนเต้ฟิลิปมาวินสกี้และแกบีชองที่บาดเจ็บทั้งคู่กุนซือมาโก้จามเปาโลเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะเป็นอันเต้เรบิดโดยมีโคนันเอนดรายโทรี่โยฮันเอลกราสันและซานติเอโกปีเอรอตติลากเลื้อยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนาโปลีชนะ 4 เสมอ 1 โดยชนะโตริโน่ 2-0 ชนะมอนซ่า 1-0 ชนะเอมโปลี 3-0 เสมอโบโลญญา 1-1 และชนะเอซิมิลาน 2-1 นาโปลีทวงบัลลังก์จ่าฝูงศึกกัลโช่ซีเรียอาหลังชนะโตริโน่ 2-0 แซงอินเตอร์มิลาน 3 คะแนนขณะที่เหลือโปรแกรมในมือ 4 นัดลุ้นแชมป์สมัยที่ 2 ในรอบ 3 ปีหลังสุดสภาพทีมจะขาดชวนเชซุสและดาวิดเนเรสที่บาดเจ็บทั้งคู่ส่วนอเล็กซานโดบวนจาโนต้องเช็คความฟิตเช่นเดียวกันกับสตานิสลาโบลอตกาอองเดฟองซัมโบอองกีซาและดาวิดเนเรสกุนซืออันโตนิโอคอนเต้เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 นับบอลจะเป็นโรเมลูลูกากูขนาบข้างด้วยและโอนาโดสปินาโซล่ากับมาเตโอโปลิตาโนแดนกลางสกอตแม็กโทมิเน่ฮีโร่2ประตูในเกมล่าสุดและทำสถิติเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ชาวสกอตแลนด์ที่ทำประตูได้มากที่สุดในศึกกัลโช่ซีเรียอาต่อฤดูกาลด้วยผลงาน 11 ประตูพร้อมเป็นทีเด็ดทัศนะเลเช่หลังทิ้งฝาต้องการแต้มเพื่อความอยู่รอดนัดนี้กลับมาเล่นนัดแรกหลังสูญเสียนักกายภาพประจำสโมสรเกมนี้สปิริตทีมมาเต็มแน่อย่างไรก็ดีนาโปลีแข็งแกร่งทั่วแผ่นและกำลังมั่นใจแนวรับแข็งขันเกมรุกเฉียบคมที่สำคัญยี่ห้อคอนเต้รับประกันความเขี้ยวนาบุกชนะได้ลุ้นกดขา2เม็ดครับฟันธงต่อนาโปลีเชือด 2-0 คู่ที่ 6 นะครับเกมกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในเวลา 1:45 นาทีเกมระหว่างอินเตอร์มิลานกับเวโรนาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อินเตอร์มิลานต่อลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นอินเตอร์มิลานครับที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้โรม่า 0-1 แพ้เอซีมิลาน 0-3 แพ้โบโลญญา 0-1 เสมอบาเยิร์นมิวนิก 2-2 และชนะกายารี 3-1 งูใหญ่อยู่ในสัปดาห์ที่แย่สุดๆหลังตกรอบโคปาอิตาเลียและหล่นจากฝูงเนื่องจากแพ้โรม่าตามหลังนาโปลี 3 คะแนนก่อนเยือนบาร์เซโลนาในเกมรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกโปรแกรมวันพุธสภาพทีมจะขาดเบนเนแม็กปาวาที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ส่วนมาคุตตูรามต้องรอประเมินความฟิตแต่ทีมก็จะได้อเลสซานโดบาสโตนีกับเฮนริกมาคิตยานพ้นโทษแบนกลับมาสู่ทีมกุนซือซิเมโอเน่อินซากิเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-5-2 แนวรุกอาจจะเป็นลาตาโรมาติเนสแล้วดันดาวิเดฟาสเตซี่ขึ้นมายืนหน้าเฉพาะกิจตรงกลางนิโคโลบาเลล่าฮาคานสนาโนกูและเฮริกมาคิตยานคุมเกมด้วยการวิงแบ็กจะเป็นเดนเซลดุฟรีและฟานชิสโตดีมาโกฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเวโรนาเสมอ 3 แพ้ 2 โดยแพ้ไกเยรี่ 0-2 แพ้โรม่า 0-1 เสมอเจนัว 0-0 เสมอโตริโน่ 1-1 และเสมอปาม่า 0-0 เวโรนาแพ้รวด 2 เกมหลังและได้แค่ 3 คะแนนจาก 5 เกมหลังสุดโดยยิงได้แค่ประตูเดียวอยู่อันดับที่ 15 เหนือโซนตกชั้น 7 แต้มใน 4 เกมสุดท้ายของฤดูกาลสภาพทีมจะขาดอับดูฮาราอุยกับคาสเปอร์แทงสแตดที่บาดเจ็บทั้งคู่ส่วนพาเวล ดาวิโดวิชต้องเช็คความฟิตขณะที่เดียโก้คอปโปล่าและดานิเอเล่จิลาสดีติดโทษแบนทั้งคู่กุนซือเปาโลซานิติเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-4-1-2 คู่น่าจะเป็นอามินซากับดาเมียมมอสเกราลงล่าตะข่ายด้วยกันโดยมีโทมัสซุนสลอปสมบทเพลย์เมเกอร์ทัศนะอินเตอร์มิลานอยู่ในช่วงลำบากแนวรุกช็อตลงไปดื้อๆเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านน่าจะมีลูกฮึดขณะที่เวโรนาดิ้นรนหนีตกชั้นเต็มสูบหน้าสู้ขาดใจอย่างไรก็ตามขุมกำลังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่งูใหญ่ยังมีศักยภาพที่มากกว่าหน้าซิลชัยได้ลุ้นยิงขาด2เม็ดฟันธงต่ออินเตอร์มิลานฉลุย 2-0 คู่ที่ 7 ครับเกมลาลิกาสเปนในเวลา 2:00 เกมระหว่างเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้บาร์เซโลนาต่อ 2 ลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นบาร์เซโลนาที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนเรอัลมาดริดเอาชนะไปได้ 1 ครั้งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดแพ้รวดทั้ง 5 นัดโดยแพ้เรอัลเบติส 1-5 แพ้โอซาซูน่า 2-3 แพ้แอตเลติโกมาดริด 2-4 แพ้เคตาเฟ่ 0-4 และแพ้เรอัลโซซิดาด 1-2 เรอัลมาดริดของท่านประธานโรนัลโด R9 ตกชั้นเป็นทีมแรกหลังพ่ายเรอัลเบติส 1-5 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้แค่แต้มเดียวจาก 14 เกมหลังสุดเกมล่าสุดชาบี้ซานเชสเซนเตอร์บาดเจ็บตั้งแต่ 8 นาทีแรกยังหายไม่ทันนอกนั้นยังขาดข่าวไฮที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ขณะที่อานูโมฮัมเหม็ดตัวมียังคงต้องรอประเมินความฟิตของร่างกายกุนซืออัลบาโร รูบิโอเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะวางมามาดูซิลล่าโซยตาข่ายโดยมีอีบานซานเชสชูกี้และราอูโมโรปั้นเกมสนับสนุน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบาร์เซโลนาชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะเรอัลมาดริด 3-2 ชนะมายอร์กา 1-0 ชนะเซลตาบิโก้ 4-3 แพ้ดอร์ทมุนด์ 1-3 และชนะเลกาเนส 1-0 เจ้าบุญทุ่มสัปดาห์ก่อนคว้าแชมป์โกปาเดเรหลังชนะเรอัลมาดริด 3-2 ขณะที่ในลาลิก้านำจ่าฝูง 4 คะแนนก่อนรับมืออินเตอร์มิลานในแชมเปี้ยนส์ลีกโปรแกรมวันพุธสภาพทีมจะขาดโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ดาวซัลโวประจำทีมที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังรวมถึงมาโก้กาซาโดและมาร์คเบนาแต่ก็จะได้มาร์คอังเดแทสแต่เกนมือหนึ่งกลับมาฟิตมีชื่อในเกมล่าสุดแต่ยังเป็นสำรองของวอเชคเชสนี่ต่อไปส่วนอเลฮันโดบรันเดแบ็กซ้ายตัวหลักความฟิตดีขึ้นเรื่อยๆรอไฟเขียวคืนสนามฮันซี่ฟลิกกุนซือชาวเยอรมันเตรียมโรเตชันในเกมนี้เนื่องจากมีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัด2กับอินเตอร์มิลานรออยู่สัปดาห์หน้าอาจเป็นโอกาสของกลุ่มผู้เล่นสำรองอันซูฟาติเปาบิตต่อปาโบต่อเร่และแอคเตอร์ฟอร์ดลงเล่นบ้างทัศนะเรอัลบายาโดลิดตกชั้นไปแล้วเกมนี้เล่นในบ้านเล่นตามจังหวะขณะที่บาร์เซโลนากำลังคั่วแชมป์จำเป็นต้องหมุนเวียนผู้เล่นเนื่องจากมีโปรแกรมเตะอันถี่ยิบอย่างไรก็ตามด้วยแนวทางและสไตล์การเล่นแบบฮาร์ดคอร์พร้อมบุกต่อเนื่องน่าเชียร์บาร์ซ่ายิงขาด3เม็ดฟันธงต่อบาร์เซโลนาต้น 4-1 ปิดท้ายในเกมคู่ที่ 8 นะครับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งเกมระหว่างอาร์เบไลซิกกับไบเยิร์นมิวนิกด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ไบเยิร์นมิวนิกต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับผลัดกันแพ้และผลัดกันชนะทีมมา 2 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอาร์เบไลซิกชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้อันแท็กแฟรงก์เฟิร์ต 0-4 เสมอโฮสไตคีน 1-1 ชนะวูฟบวก 3-2 ชนะโฮเฟนไฮม์ 3-1 และแพ้สตุตการ์ด 1-3 กระทิงแดงพ่ายยับ 0-4 ต่ออันแท็กแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่อันดับที่ 5 ห่างท็อป 4 2 คะแนนลุ้นตั๋วพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกในช่วงโค้งสุดท้าย 3 เกมที่เหลือ สภาพทีมไม่มีเพเตอร์กูลาซี่ในทวารที่เจ็บขณะที่อันโตนิโอนูซาเบนยามินเฮนริสและซาเวอร์สลางอยังไม่หายเจ็บรวมถึงชดาอิลเย่บิสเชียบูเซนเตอร์ฝรั่งเศสที่ติดโทษแบนกุนซือโซเลิฟเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-2-2 คู่น่าจะเป็นเบนยามินเชสโกประสานงานร่วมกับโอลิสโอเปนดาโดยมีลิสเล่บาคูกับซาซี่ซีมอนปั้นเกมสนับสนุน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบาเยิร์นมิวนิกชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยชนะไมน์ 3-0 ชนะไฮเดนไฮม์ 4-0 เสมออินเตอร์มิลาน 2-2 เสมอดอร์ทมุนด์ 2-2 และแพ้อินเตอร์มิลาน 1-2 เสือใต้ถล่มไมน์ 3-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนัดนี้ถ้าชนะจะคว้าแชมป์บุนเดสลีกาสมัยที่ 33 ทันที สภาพทีมจะขาดแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าตัวเก่งที่ติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้าขณะที่จามาโมเซล่าฮิโรกิอิโตะอันฟอนโซเดวิสทาเรกวูดมันไดโยอุปเมกาโน และมานูเอลนอยเออร์บาดเจ็บทั้งหมดแต่ก็จะได้เลออนโกเลสกากองกลางหายเจ็บน่องกลับมาเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดแวซอมโตบานีกุนซือชาวเบลเยียมเตรียมจัดชุดแกร่งแนวรุกอาจจะส่งแชทนาบี้เพื่อในกำลังร่วมกับโทมัสมุลเลอร์กองหน้าตัวเก๋าโดยมีมิเชลโอริเซ่และลีลอยซาเน่ลากเลื้อยริมเส้นทัศนะแอเบไลซิกลุ้นโควต้ายุโรปมีสะดุดบ้างแต่ในบ้านยังแข็งแกร่งครับขณะที่ไบเยิร์นมิวนิกขาดสุดยอดตัวเก่งอย่างแฮร์รี่เคนน่าจะส่งผลกระทบต่อทีมไม่น้อยแนวรับยังไม่นิ่งเท่าไหร่ดูแลเจ้าถิ่นสู้ตายหน้าแบ่งแต้มได้ฟันธงรองแอร์เบไลซิกไม่แพ้เสมอ 1-1 และนี่คือทีเด็ด3สเต็ปเทพในค่ำคืนของวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคมนะครับใส่เลยแอสตันวิลล่าเอเวอร์ตันเลสเตอร์ซิตี้บอร์นมัธนาโปลีอินเตอร์มิลานบาร์เซโลนาและแอร์เบไลซิกมั่นใจเข้าวินทุกแมตช์แน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆโดยในเกมฟาดแข้งระหว่างแอสตันวิลล่ากับฟูแลมเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @33up อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม @33up กันได้เลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ @33up เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย33up นะครับหรือว่า 33UP ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม3สเต็ปเทพกันได้เลยครับและพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ